แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ว่าจะเกิดลมพายุฝนตกหนัก ในเขตพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรี ขอแจ้งเตือนให้ประชาชนได้เตรียมตัวอพยพขึ้นที่สูง และแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือโดยด่วน
ศูนย์สายลมแจ้งข่าว สายลมได้รับการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะเกิดพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
รวมถึงพายุกันโชกอย่างรุนแรง ขอเตือนให้จังหวัดดังต่อไปนี้เตรียมตัวรับมือ จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง อำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับเทือกเขาตะนาวศรี
CQ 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 แม่ข่ายได้รับการแจ้งเตือนภัยจากศูนย์สายลม เรื่องการเตือนภัยพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ รวมทั้งจังหวัดราชบุรี
ขอแจ้งให้ลูกข่ายอาสาสมัครกู้ภัยและนักวิทยุอาสาสมัครเตรียมความพร้อม
ในการเข้าช่วยเหลือเหตุในทันที
แม่เป็นอะไรนะแม่
น้อย น้อยเอ็งไปตามคนในหมู่บ้านมาช่วยแม่ไปลูกไป
ครับแม่ พี่ครับแม่ครับไปช่วยแม่ผมหน่อยครับแม่ผมอยู่บ้านครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นครับ CQ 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 ขณะนี้มีเหตุบ้านถล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในตัวบ้านต้องการ ด่วน
CQ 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 จากอาสากู้ภัย239 CQ จากอาสากู้ภัย239
แม่ข่ายฉุกเฉินว2อาสากู้ภัย239สัญญาณว16-1ลองติดต่อมาใหม่เปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้ภัย239ว2เปลี่ยน แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้ภัย239ตอนนี้โมบายไม่สามารถเข้าพื้นที่ประสบภัยได้ ขอให้แม่ข่ายฉุกเฉินประสานงานขอเส้นทางใหม่ด้วยเปลี่ยน
สายลมแจ้งข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากปริมาณน้ำฝนสะสมจำนวนมากตามเทือกเขาตะนาวศรีเขตอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ตามแนวเขา ขอให้แจ้งเตือนประชาชนโปรดระมัดระวังการเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงภัย
สายลม VR009 ถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปหน่อย ถ้าอยากให้เต็มที่เนี่ย
ศูนย์สายลมแจ้งคำแนะนำเรื่องการใช้วิทยุในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์สายลมได้รับคำแนะนำจาก VR 009 VR 009 ได้พระราชทานคำแนะนำให้นำรถยนต์ติดตั้งเครื่องรับส่งวิทยุเป็นสถานีวิทยุเคลื่อนที่ไปจอดปฏิบัติการโดยให้พิจารณาคัดเลือกสถานที่สูงๆเพื่อเป็นสถานีย่อยถ่ายทอดข้อความรายงานระหว่างนักวิทยุอาสาสมัครกับนักวิทยุอาสาสมัครอื่นๆที่มีสถานีวิทยุที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงทำให้สามารถติดต่อสื่อสารได้ในรัศมีไกลเป็นพิเศษ
CQ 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 จากโมบายอาสา224
CQ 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 จากโมบายอาสา224 CQ CQ CQ
จากโมบายอาสา224
รับคิวจากอาสากู้ภัย239แจ้งโมบายอาสา224ส่งข้อความถึงแม่ข่ายฉุกเฉินประสานงานขอเส้นทางเข้าไปยังพื้นที่ภัยพิบัติเส้นทางใหม่ เนื่องด้วยเส้นทางเดิมชำรุดเสียหายเป็นอย่างหนักเปลี่ยน
ว2ว8โมบายอาสา224จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อขอเส้นทางให้ใหม่เปลี่ยน
รับจากอาสา250
แจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสา250 250 ออกว4พื้นที่ประสบภัยมีเหตุบ้านถูกพายุพัดพังทับผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ต้องการเครื่องมือยกของหนักช่วยเหลือผู้ประสบภัยณที่เกิดเหตุด่วนเปลี่ยน
ว2ว8โมบายอาสา224
จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อดำเนินการขอความช่วยเหลือ
ไปยังลูกข่ายต่อไปเปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสา 224 ลูกข่ายท่านใดออกว4แล้วมีอุปกรณ์ยกของหนักขอประสานงานเข้าช่วยเหลือณพื้นที่ประสบภัยเปลี่ยน ศูนย์ฉุกเฉินแจ้งลูกข่ายทุกคนทราบขณะนี้เครือข่ายย่อยสามารถเชื่อมสัญญาณจากโมบายที่ออกปฏิบัติงานทุกคันได้แล้วเปลี่ยน